อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
โอกาสที่ที่เข้ามามากกว่านะคะ
ใช่ค่ะที่ทางผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้ที่เราได้มาร่วมงานกับทางละครช่องแปดด้วยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ก็รอเพลงเพราะว่าตอนนี้เพิ่งปล่อยไปได้ไม่นานเองคางคกขึ้นฮอก็ต้องรอ
ใช่ค่ะ
รอกระแสเพลงด้วยก็คือเราก็คือควบกันไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับตอนนี้ค่อนข้างที่จะทำงานหลาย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 แบบมากขึ้น
หลายแบบมากขึ้นค่ะก็ก็ดีใจที่ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เราแล้วก็เห็นความสามารถของเรา
ใช่แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับเราสองคนด้วยค่ะ
รู้สึกว่ามันยากไหมคะกับการที่ต้องมาเปลี่ยนลักษณะของการแบบจากเป็นนักร้องมาเป็นนักแสดง
ก็ก็ก็ยากยากขึ้นมาอีกอีกแบบบทเอ่อบทบาทหนึ่งนะคะเพราะว่าเอ่อการมันต้องเปลี่ยน character ด้วยเพราะตัวตัวที่เราเล่นแต่แต่ละเรื่องเนี้ยค่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่เหมือนอยู่บนเวทีฉะนั้นการบ้านของเราก็คือต้องทำหนักอย่างสมมติเอ่อเรื่องนางนางมารอย่างนี้ศัพท์ภาษาที่ใช้
ใช่ค่ะ ใช่
speak แล้วก็จะไม่เหมือนเดิมก็จะไม่มี yes no okay อะไรอย่างนี้ก็หายไปหมดเลย
ใช่ส่วนลูลูก็ต้องพูดพูดภาษาไทยต้องให้ชัดค่ะ
นี่พูดชัดแล้วใช่ไหม
ชัดแล้วค่ะนี่ค่ะชัดแล้ว
มัน อันนี้คือการเป็นการปรับตัวใหม่คือเหมือนกับว่าลบภาพเดิมทิ้งไปหมดเลยหรือเปล่าสำหรับลูลูลาล่า
คือ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ได้ลบภาพเดิมค่ะคือส่วนในบนเวทีที่ที่เราขึ้นคอนเสิร์ตก็เหมือนเดิมทุกอย่างปกติแต่แต่ละครเราต้องเล่นไปตามของตัวละครที่วางพล็อตเรื่องไว้อะค่ะเราต้องทำออกมาให้แบบคนดูว่าเอ่อตัวละครตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม งั้นเรียกได้
มารับละครเยอะขึ้นอย่างนี้ทำให้เวลาที่เราต้องแบบเดินสายออกเพลงหรือว่าตามแบบคอนเสิร์ตลดน้อยลงไหมคะ
เออมันน้อยลงไหม
ไม่ไม่น้อยนะคะแต่ว่าคิวคอนเสิร์ตก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าปกติคิวคือทางบริษัทดูแลให้เองอยู่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ไม่ไม่ชนกันก็คือทางบริษัทดูแลเราเป็นอย่างดี
งั้นเรียกได้ว่า ตั้งแต่ออกจากวงตั้งแต่แยกกันอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่างานเยอะขึ้นหรือเปล่า
ก็ก็ถือว่าเยอะขึ้นค่ะก็ตอนนี้ก็
เพราะเราได้ได้ทำหลายอย่างแล้วก็ทั้งเล่นละครอะไรเวทเอ้ยขึ้นเวทีการแสดงเราก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทำ
อื ม
มี feedback กลับมาว่ายังไงบ้างคะกับการแสดง
เออ
กับการแสดงก็ถือว่าคนคนชอบเยอะนะคะ
ใช่ค่ะก็ให้กำลังใจเยอะค่ะเวลาไปต่างจังหวัดก็ได้ดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องที่ผ่านมาก็คือน้องเมียก็มีคนดูเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่
อืมแสดงว่าเริ่มติดใจงานละครแล้วการแสดงแล้ว
ก็ก็ถือว่าติดติดใจในอีกแบบนึงเพราะว่ามันถือว่ามันปกติถ้าเราอยู่บนเวทีนะคะถ้าเป็นคอนเสิร์ตเราใช้เวเอ่อเวลาอยู่บนคอนเสิร์ตแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่เกินนี้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
พอได้มามามาลองเล่นในการแสดงเนี้ยเราเรารู้ว่าหูมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากแล้วก็มาเห็นพี่ๆทีมงานเนี้ยต้องเหนื่อยกว่าเราอีกเป็นหลายร้อยเท่ากว่าจะทำผลงานหนังแต่ละเรื่องออกมาเนี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ฉะนั้นเวลาทำอะไรเราต้องตั้งใจเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าพี่ๆเขาแบบเสียใจในในการแสดงของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มีงานมีละครเยอะแค่ไหน
ก็ตอนนี้ของลาล่าละครสามเรื่องค่ะแล้วก็มีคิวคอนเสิร์ตแล้วก็ตอนแรกก็ขอเฮีย แล้วว่าจะไปเดินแบบเฮียเลยบอกว่า
เดี๋ยวได้หรือยังเดี๋ยว <laughs> ได้หรือยัง
เดินแบบเฮียไม่อนุมัติเฮียอนุมัติให้เป็นพิธีกรก่อนเออ่
ใช อืม
เรา พี่พี่เหมือนกัน
อ่าของลูกสองเรื่องค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตอ่าตามคอนเสิร์ตอีเวนต์ต่างๆก็มีเหมือนเดิมค่ะก็ไปด้วยกันค่ะ
ถามถึงซิงเกิลเลยค่ะคางคกขึ้นฮอเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
บ้าง
วันนี้ feedback ถือว่าโอเคมากนะคะก็คืออ่าเพราะว่าเพิ่งปล่อยปล่อยไปได้ไม่นาน น่าจะเดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคคนถามถามถามมาเยอะก็แบบว่าเมื่อไหร่จะทำ เอ็ม วี ก็
ใช่เร็ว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 นี้จะได้ดู
ถามมาแล้ว
เอ็ม วี กันค่ะรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคาแรค
คางคกขึ้นฮอ
character ในของของตอนที่เราเป็นนักร้องนี่จะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมหรือว่าเหมือนเดิมเลย
เอ่อ
เออดอกมงดอกไม้อันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งสิ่งหนึ่งที่ลาล่าลูลูทิ้งมันไม่ได้แล้วลาล่าก็เออลูลูก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากให้มันเป็นอยู่ก็คือความเป็นสาวอินเตอร์ก็คือลาล่าสำเนียงภาษาอังกฤษลูลูสำเนียงสาวชาวเผ่าชนเผ่าเป็นชนเผ่าหนึ่งอะไร
บนดอยบนดอยอ่าอย่างเงี้ยบนดอย <laughs> ใช่แล้วค่ะ
บนอะไรนะ บนบน ก็อยากให้เป็นอย่างนี้เราก็จะคงความน่าน่ารักของเราไว้แบบนี้ก็คือไม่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 เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะเราเชื่อว่าตรงนี้คือเอกลักษณ์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนชุดที่ใส่ก็จะเป็นแบบอ่าอนุรักษ์เหมือนเดิมค่ะคือพื้นบ้านเหมือนเดิมค่ะอืม
ใช่ไหมคะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว